สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะคอนนิจิวะสวัสดียามเที่ยงหรือยามบ่ายๆนะคะ Good afternoon thank you you so much my friend ตอนนี้กานิกาก็อยู่ที่สวนยาม่านะคะยาม่าแปลว่าภูเขานะคะกานิกาก็จะมาเก็บพันธุ์ Akibaie นะคะพันธุ์ Akibaie เขาจะมี สีสันแดงเข้มเหมือนสีเลือดนกเลือดหมูหรือแบบ สีไวน์นะคะ เดี๋ยวกันก็จะมาเก็บให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมเลยนะคะ อันนี้เขาเป็น มันเน่านะคะ มันเน่านะคะ เป็นโรคนะคะ อันนี้เราก็ no no ก็ทิ้งไปเลยนะคะ เป็นโกมินะคะ เป็นขยะไปเลย นี่แหละค่ะ แล้วหรือเอาไปลงลังแยมก็ได้นะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆมาชมใกล้ๆเลย เดี๋ยวกานิกาเก็บให้ดูนะคะ พันธุ์ Akibaie เขาก็จะมี รสชาติ หวาน กรอบอมเปรี้ยวนิดๆนึง ชมวิวเลยนะคะ การเก็บแอปเปิลใช่ไหม เราจะต้องเก็บใส่ตะกร้านะคะ กันก็เดินมาตะกร้ามานะคะ ถ้างานแบบจะเร่งหรืองานรีบก็แล้วแต่เราต้องเก็บใส่ตะกร้านะคะ แต่ตอนนี้เราไม่มีใคร เราก็เก็บวางกองกับพื้น แต่ตอนนี้กันก็จะเก็บใส่ตะกร้านะคะ เพราะว่า แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย เราก็การเก็บแอปเปิลอ่ะ เราก็เก็บเบาๆนะคะ ถ้าเราจับแรงๆอ่ะ เราไปบีบเขาอะแล้วก็มันจะเป็นรอยนิ้วมือช้ำนะคะ ช้ำนะคะ มันไม่ได้ช้ำตอนนี้ที่เราเห็นนะคะ อันนี้พันธุ์ Akibaie นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เราเก็บตอนเช้า เดี๋ยวตอนเย็นๆอ่ะมันก็ช้ำจะเห็นรอยนิ้วมือนะคะ เราก็เก็บเขาเบาๆ การหักแอปเปิลมันจะมีลูกกระตาเรา มันมีวิธี เลี่ยงอ่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว Good evening ก็เก็บแบบนี้เลยค่ะ เก็บ ลูกเน่าอันนั้นก็ดิดทิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะ มันเน่านะคะ ที่มันไม่ได้หล่นนะคะเนี่ยมันทิ้งไปอย่างนี้เลยค่ะ ตุบตับตุบตับ นี่แหละค่ะ ก็มาเก็บพันธุ์ Akibaie นะคะ แบบนี้เลย เรามาชมวิวกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนยาม่าเลย เดี๋ยวกานิกาก็เดินเก็บแอปเปิลเนาะ แล้วพี่ๆก็ชมวิวไปด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยที่มาให้กำลังใจทั้งมาในไลฟ์สด หรือมาหลังบ้าน หรือมาคอมเมนต์ให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาไปชมวิวแล้วเก็บแอปเปิลเลยค่ะ ไปเราไป เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการเด็ดแอปเปิลเราจะทำยังไง ไม่ให้มันเป็นรูหรือเป็นแผลที่ว่ามันไปโดน โอ้ยขอโทษนะคะ <laughs> มาชมวิวชมวิว นี่เลยท้องฟ้าสดใสมากสดใสมากเลย ที่สวนก็จะปลอดสารพิษนะคะ <laughs> ติดขัดติดขัดขลุกขลัก ไม่เป็นไรค่ะ เราแบบมาดูแบบนี้เลย เราไม่ต้องไปลบหรืออะไรทิ้งเราทำไปตามธรรมชาติเลยนะคะ มาชมวิวกันเลยค่ะ เนี่ยตอนเรา จะเด็ดลูกแอปเปิลนะคะ ก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เนี่ย คือ อันนี้ดีว่าลูกกระตามันอะยาวมาถึงตรงนี้นะคะ อันนี้เลยนะคะเอาแบบง่ายๆเลย อันนี้ลูกกระตามันยาวไม่เป็นไรเราก็หักไปตรงไหนก็ได้เนี่ยค่ะ เราก็เด็ดเขาออกมา เดี๋ยวกันทำให้ดูแป๊บหนึ่ง เอาชัดๆเลยไหม อย่างลูกที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันโดนหนอนกินนะคะ เนี่ยมันโดนหนอนกินนะคะ ไม่เป็นไร ลูกกระตามันยาวมาแค่2 เซนนี่เอง คือกิ่งมันนะคะ ลูกกระตาอยู่เงี้ยนี่มันโดนหนอนกินนะคะ เราก็เด็ดหักไว้อย่างนี้เลยเนี่ยค่ะ อันนี้เราไปลงรังน้ำจูจูสึนะคะ หรือแยมแล้วก็โยนไปข้างล่างเลยค่ะ นี่แหละค่ะ มันมีลูกกระตายาวนะคะ ลูกกระตาสั้นนะคะ คือเขาเรียกอะไรของมันนอกภาษาไทยอะ นั่นแหละ แล้วเขาก็จะเกิดแอปเปิลปีหน้าให้เราอีกเนาะ พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมวิวเลย ขอบคุณค่ะ thank you you so much my friend เนี่ย ชมแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าลูกว่าจะเก็บลูกแดงๆเลยนะคะ แต่ต้นข้างเคียงไม่ใช่นะคะ อันนี้พันธุ์Akibaieนะคะ เนี่ยมันนี่ลูกกระตาสั้นใช่ไหมอันนี้มันลูกกระตาสั้นใช่ไหมเนี่ย เราก็จะไม่หักเข้าไปตรงลูกกระตา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทิ่ม มันเหมือนก้านไม้ขีดมันจะไปทิ่มตรงนี้มันก็จะเสียหาย มันก็จะเป็นรูเป็นแผล เราจะเก็บย้อนศรนะว่างั้นเถอะ เนี่ยอย่างเช่นเงี้ย เนี่ยมันลูกกระตามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเราไม่หักว่าตรงนี้ใช่ไหมคะ ลูกกระตามันก็จะมาทิ่มตรงนี้เป็นรูแล้วมันจะหักออกไม่ได้เนี่ยค่ะ เราก็ต้องหักย้อนศรมันออกไปแบบนี้ แล้วเผอิญมันเป็นรูแบบนี้นะคะ เราก็ไปทำเป็นแยมนะคะ แยมนะคะ แล้วก็วางไว้ข้างล่าง พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมวิวเลยค่ะ ทีเนี้ยกันอ่ะก็ไล่เก็บลูกแอปเปิลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทีเนี้ย เก็บข้างล่างลงมาแล้วนะคะ ใส่ตะกร้า โอ้ แดดดีมาก แล้วก็ลงตะกร้า แล้วก็เราจะมาลงใน คอนเทนเนอร์ที่เราวางนะคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ไม่มีเวลามาทำคลิปตัดคลิปให้สวยงามเราก็ทำไปตามแบบธรรมชาตินี่เลยค่ะ เก็บตะกร้าอ่ะ เก็บแอปเปิลใส่ตะกร้า แบบนี้เลยค่ะเนี่ยลูกที่มามันเป็นหนอนเป็นอะไรเราก็วางไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมาเก็บลงแยมทำแยมน้ำจูจูสือนะคะ อันนี้ถ่ายไม่ได้ตัดต่อทำแบบธรรมชาติเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาที่ต้องมานั่ง ถ่ายวิดีโอให้สวยงามเราก็ทำไปแบบนี้เมื่อกี้กล้องก็หกขมำตีลังกา เนี่ยค่ะ ก็มาเก็บแบบนี้เลยค่ะ ลงตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ เก็บแอปเปิลใส่ตะกร้าเลยค่ะ อันนี้ชื่อว่า name Akibaie นะคะแอปเปิลนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ต้องถือตะกร้าแบบนี้นะคะสองมือสองไม้อันเนี้ย ต้องทำแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวข้างบนก็ขึ้นกระไดแล้วก็เอาตะกร้าขึ้นไปเก็บแบบนี้เลยค่ะ พูดเสียงดังมากไม่ได้เพราะว่ามันมีคนอยู่ข้างสวนนะคะ เดี๋ยวเขาจะ ลำไยเรา <laughs> นี่แหละค่ะ ขอบคุณมากๆ เก็บแบบนี้เลยว่องไวเลยนะคะ เก็บแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ย งานมันไม่ได้เสร็จง่ายๆนะ โอเคไหมนี่เลย แล้วก็ชมวิวเลยค่ะ บ๊ายบาย ไมนิจิไอสเตมาสึนี่เลยค่ะ ลิงโงแปลว่าแอปเปิลนะคะ ลิงโงแปลว่าแอปเปิลนะคะ ขอบคุณค่ะ ลมดีมากเลย เดือนตุลาคมก็เป็นเดือน ฤดูใบไม้ผลินะคะ เดือนพฤศจิกายนเดือนหน้าก็ย่างเข้าฤดูหนาวเลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะกำลังใจที่ดีงามมากๆเลย